มาครับมาเบิงฝูงกาดำแล้วครับเนาะหลายครับในตีกันแล้วครับตีกันแล้ว <laughs> มวยคู่เอก นี่ครับ ฝูงกาดำหลายหลายเลยพี่น้อง อยู่ทั่วทีบทั่วแดนแล้วรถ นี่ครับ ฝูงกาดำ เอาหันตีกันแล้วครับนะเพื่อนนี่มาอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวพี่น้องนี่เพื่อนนี่มาอยู่ใกล้ๆ ต้องหันมัน ตีกันแล้วพี่น้องมันนะ <coughs> นี่ครับ เอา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 ตีกันครับมวยคู่เอกเอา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 ไป <laughs> นั่งอยู่ปากพี่น้อง ตีกันเอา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 มวยคู่เอกเอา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 ตีกันครับตีกันครับบายบาย